ค่ะหมูทอดจ้าหมูทอดจ้าไม่ใช่กล้วยทอดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นหอมงาคนที่ชอบกินงาน่าจะมีความหอมงาเลยอ่ะ การก็จะทอดเอาใจเด็กๆหน่อยเนาะการก็จะทอดให้แบบกรอบๆให้หมูอะค่ะเขามีความแห้งๆหน่อย มาค่ะวันนี้การมาชวนทุกคนทำเมนูลูกชอบและการก็เชื่อว่าทุกคนก็ชอบเหมือนกันนะคะค่ะหมูชิ้นเล็กชิ้นน้อยทอดงาค่ะเอาไว้กินคู่กับแกงเนาะรับรองค่ะอร่อยกินเพลินหรือใครจะจัดเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะนี่เลยค่ะค่ะการเตรียมหมูไว้ประมาณ7ขีดนะคะเป็นหมูติดมันนี่แหละค่ะการใช้เป็นเนื้อสะโพกนะคะการไม่ได้เอาหนังการเลาะหนังออกแต่ว่าจะใช้แบบติดมันลักษณะชิ้นของการหั่นก็คือหั่นเหมือนหั่นหมูแกงอะค่ะการก็จะมีงาขาวค่ะใส่ได้จุกๆเลยใครชอบนะคะใส่ลงไปเลยค่ะไปค่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการหมักแล้วก็วิธีการทำกันค่ะค่ะก่อนอื่นมากระมังมาเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็เอาหมูที่เราหั่นไว้อะค่ะใส่ลงไปเลย บอกเลยค่ะเมนูนี้ง่ายมาก การจะหมักด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ หมู1กิโลใช้ซีอิ๊วขาวสักประมาณ2ช้อน ใช้เป็นซอสปรุงรสนะคะสักประมาณ1ช้อน น้ำตาลทรายค่ะสักประมาณ2ช้อนชา น้ำมันพืชเพิ่มความนุ่มให้กับหมู ค่ะ1ช้อนใครมีไข่ไก่สามารถใส่ไข่ไก่ลงไปหมักด้วยก็ได้มันจะทำให้หมูมีความนิ่มขึ้นนะคะวันนี้ไข่ไก่กันหมด ผงปรุงรสค่ะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้สักประมาณ1ช้อนชา นวดหมูก่อนสักแป๊บหนึ่ง ขยำคลุกเคล้านวดให้เครื่องปรุงทั้งหมดนะคะเขาละลาย เนี่ยประมาณนี้นะคะเรียบร้อยอันนี้เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เรามีอยู่ในครัวเรือนนะคะใส่ลงไป ก็ยังใส่ลงไปสักประมาณ3ช้อน แป้งทอดกรอบ จากนั้นค่ะใส่น้ำเปล่า นะนิดหน่อยเนี่ยประมาณเนี้ย ละลายแป้งเนาะนิดหน่อยพอ คลุกเคล้าค่ะ ในส่วนของน้ำเราไม่ได้ใส่เยอะนะหลังจากนั้นใส่งาค่ะตามความชอบเลยการชอบเยอะกันก็ใส่เยอะนะ นี่เลย ถ้าเห็นว่าแห้งไปเงี้ย เราก็ เหยาะน้ำนะสักเล็กน้อยนี่เนี่ยลักษณะพอให้เปียกๆนะคะ ประมาณนี้ นะคะแล้วการก็จะตั้งหมักทิ้งไว้ค่ะสักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับมา ทอดกันนะคะมาค่ะทอดหมูกันค่ะนี่เลย ตั้งกระทะจ้าใส่น้ำมันค่ะน้ำมันร้อนได้ที่ แล้วเราก็หยิบหมูค่ะลงทอดนี่แบบนี้เลย เหมือนกล้วยทอดเลยอะ สามารถหมักเยอะๆได้เลยเนาะทอดแต่พอกินถ้าเกิดทอดไม่หมดเราก็เก็บใส่กระปุกใส่ตู้เย็น ใส่ช่องฟิตไว้เลยก็ได้หรือถ้าเกิดอยากจะกินแบบว่ามื้อเช้ามื้อเย็นอย่างเงี้ยเราก็ใส่ช่องธรรมดาไว้ได้ค่ะ เวลาการทำกันจะทำทีละเยอะๆแล้วกันก็แบ่งทอดเนี่ยครึ่งนึงจ้ะ สะดวกสบายดีพอเวลาเด็กๆไปโรงเรียนหรือจะเป็นเมนูคดห่อก็ได้ค่ะ ในระยะแรกอะค่ะยังไม่ต้องไปคนเขาจะติดเป็นแพเป็นชิ้นไม่ต้องซีเรียสค่ะไม่ต้องกังวลใจปล่อยเขาตามสบายไปเลยค่ะ เริ่มเหลืองแล้วนะมีความเหลืองประมาณนี้ค่ะแล้วก็กลับพลิกด้านนะเสร็จแล้วทีนี้แป้งเขาด้วยความที่แป้งเขาเซ็ตตัวแล้วอะเราก็ใช้ตะหลิวอะค่ะค่อยๆแยกเขาออกเนี่ย เห็นไหมพอเริ่มเซ็ตตัวนะการก็จะเนี่ย เขาก็จะแยกเป็นชิ้นไข่ชิ้นมัน นี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลย ระดับความสุกระดับความแห้งแล้วแต่ความชอบอีกเหมือนกันเนี่ยตั้งแต่ขั้นตอนนี้ค่ะหมูนะคะก็ยังจะมีความแบบฉ่ำๆข้างในแล้วผิวด้านนอกอะค่ะเขาก็มีความกรอบแล้วนะสีสันก็สวยงามแล้วนะคะแล้วหมูอะค่ะยังจะมีความนุ่มๆอยู่ยังจะไม่ได้มีความแห้งมากจนเกินไปอะค่ะใครชอบระดับนี้ก็สามารถเอาขึ้นได้เลยนะคะ ค่ะแต่ของการค่ะลูกการจะชอบแบบกรอบๆหน่อย การก็จะทอดเอาใจเด็กๆหน่อยเนาะการก็จะทอดให้แบบกรอบๆให้หมูอะค่ะเขามีความแห้งๆหน่อย นี่ หมูแบบว่าเริ่มได้ที่แบบเนี้ยพยายามขยับบ่อยๆคนบ่อยๆเพื่อที่ว่าจะให้สีสันนะคะเขาสม่ำเสมอกันนะ ประมาณนี้ค่ะโอเคค่ะของการประมาณนี้พอละ ก่อนจะ ตักของทอดขึ้นนะคะปรับไฟแรงสุดๆเลยค่ะไล่น้ำมัน มันจะได้ไม่อมน้ำมันมากจนเกินไปนะคะ เหลืองทองอลามชามเลยอ้าวค่ะน้ำมันร้อนจะจัดแบบนี้ค่ะร้อนสุดๆแล้วค่ะตักขึ้นจ้า นี่เลย เรียบร้อยแล้วค่ะนี่เลยค่ะหมูชิ้นเล็กชิ้นน้อยทอดงานะคะบอกเลยค่ะอร่อยง่ายๆได้ทั้งครอบครัวค่ะนะเด็กๆชอบมากบอกเลย confirm จากลูกสาวกัน <laughs> ชอบกินมากเมนูนี้ค่ะ